สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เมืองนะคะ วันนี้นะคะ เมย์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ของอาณาจักรโบราณนะคะ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้จักหรือหลายท่านอาจจะ ได้ศึกษามาบ้างนะคะ เกี่ยวกับอาณาจักรล้านช้างนะคะ หรืออาณาจักรศรีสัตนาคนหุตนะคะ ซึ่งสมัยเดิมนู่นน่ะเรา จะเรียกว่าอาณาจักรล้านช้างนะคะ ปัจจุบันก็คือประเทศลาวนะคะ แต่ก่อนที่ เมย์จะมาเล่าเรื่องเจ้าหญิงไทยนะคะ ที่ได้ไปเป็น ปอบอยู่ที่ หลวงพระบางนะคะ คลิปนี้นะคะคือไม่ได้มีการ ซ้อมหรืออะไรเลยนะ มันเป็นคลิปสดนะคะ ดังนั้นก็คือถ้าเมย์พูดผิดพลาดนะคะ หรือไม่ถูกต้องยังไงเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ก็เมย์ก็จะเล่า เกี่ยวกับอาณาจักรล้านช้างนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้ทราบถึงประวัติคร่าวๆก่อน ซึ่งไม่ละเอียดมากนะคะ ถ้าละเอียดแล้วต้องไปหาข้อมูลหรือศึกษากันเอาเองนะคะ อาณาจักรล้านช้างนะคะ แต่เดิมนั้นนะคะ เรามี เจ้าฟ้างุ้มนะคะ ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรกที่ยิ่งใหญ่นะคะ ของอาณาจักรลาวนะคะ เจ้าฟ้างุ้มเนี่ย แต่เดิมตอนที่ท่านเกิดมาเนี่ย ท่านถูก โหรหรือถูก คนที่อยู่ในราชวงศ์เนี่ยบอกว่าท่านเป็นกาลกินีนะคะ เนื่องจากเกิดมาเนี่ยก็ทรงมีพระทนมีฟัน ขึ้นมานั่นเองนะคะ เขาถือว่าเป็นกาลกินีนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ สมัยโบราณละ เจ้าฟ้างุ้มนะคะ เป็นกษัตริย์ผู้ครอง นครเชียงดงเชียงทองนะคะ แต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่า หลวงพระบางนะ เราเรียกว่าเมืองเชียงทองเนาะ ก็คือท่านปกครองเชียงดงเชียงทอง แล้วท่านเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าไง พระโอรสนะคะ ของ ขุนบรมราชาธิราชนะคะ เป็นลูกชายนั่นเอง 1 ใน 7นะคะ ของขุนบรม ราชาธิราชนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเล่นของท่านจะชื่อว่าขุนล้อไหม อันนี้ก็คือ เล่าให้ฟังเฉยๆนะว่าขุนล้อเนี่ยเป็นกษัตริย์ของ อาณาจักรล้านช้างนะคะ ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นบุตร1 ใน 7ของขุนบรมนะคะ ก็คือขุนบรมราชาธิราชนั่นเองนะคะ แต่เดิมเนี่ยเราก็ไม่ ได้เรียกว่าเมืองลาวหรืออะไรหรอก เราก็จะเรียก เมืองซัวหรือเมืองสวา ออกเสียงเงี้ย เมืองซัว เมืองสวา เมืองเชียงทองอะไรเงี้ย สักครู่นะคะ แล้วเจ้าฟ้างุ้มนะคะได้ทรงนะคะ อภิเษกสมรสนะคะก็คือได้อัครมเหสีนะคะ เป็นพระราชธิดานะคะของเจ้าศรีสุริโยวงศ์นะคะเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงอินทรปัตถพระนครที่อยู่ในอาณาจักรขอมนั่นเองนะคะดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าสมัย แต่ก่อนน่ะขอมน่ะมีบทบาทเข้ามามากมายในอาณาจักรล้านช้างแล้วก็ล้านนานะคะ ล้านช้างกับล้านนาเนี่ยจึงมีเขาเรียกว่าความผูกพันนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะหมายถึงสยามเราด้วยนะก็มีเขาเรียกว่ามีศิลปะ มี เขาเรียกว่า มีเจดีย์สถานหรือมี ความเป็นขอมอะเข้ามา ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เอาเข้าเรื่องก่อนนะคะก็คือว่า เจ้าศรีสุริโยวงศ์เนี่ยทรงให้พระธิดานะคะได้อภิเษกสมรสเป็นอัครมเหสีนะคะของเจ้าฟ้างุ้มนั่นเองทั้งสองพระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญนะคะสำคัญมากในการนำนะคะความเชื่อนะคะเข้ามาที่ อาณาจักรล้านช้างก็คือความเชื่อ ทางด้านพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่นะคะเป็นพระพุทธศาสนาแบบกัมพูชานะคะ ซึ่ง ท่านก็ทรงมาขยายนะคะทั้งอาณานิคมนะคะแล้วทรง ค่อนข้างมีพระปรีชาสามารถนะเพราะท่าน ยึดได้ทั้งเชียงแสนเชียงใหม่ คือเจ้าฟ้างุ้มท่านก็ทรง ล่าอาณานิคมนะคะหรือล่าเมืองขึ้นนั่นเองนะคะล้านนาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ท่านทรงล่าอาณานิคมนะคะก็จะมีทั้งเชียงตุงแสนหวีอยุธยาไดเวียดนะคะนี่ก็คือเป็นเมืองที่ต้องส่งสวยไปให้กับท่านนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็ต้องถูกเนรเทศนะคะออกจากอาณาจักรล้านช้างนะคะเนื่องจากความขัดแย้งนะคะทางศาสนานะคะเนื่องจากว่าแต่เดิมนะคะทางลาวเนี่ยเขามีลัทธิผีที่นับถืออยู่แล้วนะคะซึ่งหอผีที่ใหญ่ที่สุดของลาวนะอยู่ที่วัดสังคโลกหรือวัดสวรรคโลกนั่นเองนะคะดังนั้นท่านก็ได้ถูกเนรเทศนะคะท่านก็หนีตาย มาอยู่ที่สยามนะคะสุดท้ายนะท่านก็ส่งลูกชายนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเจ้าล้านคำแดงหรือเปล่านะคะกลับไปปกครองแทนนะคะ นั่นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าฟ้างุ้มนะคะปฐมกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรล้านช้างพระองค์แรกนะคะส่วนพระองค์ที่สองเนี่ยซึ่งหลายๆท่านอาจจะเคย รู้จักท่านหรือทราบชื่อกันดีนะคะก็คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ อันนี้คือพระองค์ทรง เป็น หนึ่งใน กษัตริย์นะคะ ซึ่งเมย์อยาก ที่จะได้กลับไปในดินแดนที่ท่านเคยอยู่นะคะ สักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเข้าเรื่องก่อนนะคะ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ ก็แต่เดิมเนี่ยท่านก็เคยเป็นกษัตริย์นะคะของอาณาจักรล้านนานะคะ เป็นกษัตริย์องค์ที่15นะคะ ของอาณาจักรล้านนานะคะ ทรงเป็น พระนัดดานะคะ หรือเป็นพระญาตินะคะ กับ มหาเทวีนะคะ คือพระนางจิรประภานะคะ ผู้ปกครองเชียงใหม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการบุญมีทุกอย่างอ่ะ มีพระบารมีนะคะ จึงได้ ไปตีนะคะ ตอนนั้นคืออาณาจักรล้านช้างน่าจะเป็นเมืองร้างละ เขาไปรวบรวมกลับมาใหม่ ไปรวบรวมตอนนั้นก็คือแบ่งเป็นทั้งลาวเหนือกับลาวใต้นะคะ พระองค์ก็ทรงไปรวบรวม ให้กลับมาเป็นอาณาจักร เดิม อาณาจักรล้านช้าง ทรงรวมมาให้เป็นปึกแผ่น พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถนะคะ เป็นคนเก่งมาก และได้รับถูกยกย่องว่า เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรลาวนะคะ แต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าหลวงพระบางเนาะ ตอนนั้นมันยังเป็นเชียงทองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้าเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าบูเรงนองนะ ไปยึดหลายครั้งนะ แต่ไม่เคยสำเร็จเลยอะ่ะ คือพระองค์เก่งมาก พระองค์ทรงรู้หลบ คือ รู้กลยุทธ์นะคะ ในการเชิงรบ และพระองค์ทรงมาช่วยนะคะ สยามมีสัมพันธภาพที่ดี มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับสยามเรา ล้านช้างกับล้านนา หรือสยามเนี่ย ก็เลยเป็นเหมือนพี่น้องกันนะคะ ตอนที่ไปรวบรวม น่าจะตอนที่ไปรวบรวมอาณาจักรลาวได้นะคะ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ ก็ได้ทรงนำพระแก้วมรกต แล้วก็พระแก้วขาวนะ แล้วก็พระพุทธสีหิงค์นะคะ กลับไป ที่หลวงพระบางนะคะ กลับไปที่พระบาง กลับไปที่ลาวนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้กลับคืนนะคะ ตอนที่เราไปยึด ลาวกลับมาได้นะคะ และตอนนั้นก็คือว่าพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้าเนี่ยทรงมาช่วยเรานะคะ ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกครั้งที่หนึ่งเนี่ย พระองค์ก็ทรงช่วยรบหลายครั้งมาก จนสยามนะคะได้ส่ง ธิดานะคะของเราคือ เดี๋ยวนะคะ มีขอดูชื่อนิดนึง ไม่แน่ใจว่าจะชื่อ แล้วก็ถูก พระนาง เดี๋ยวเมย์นึกชื่ออีกทีก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนั้นก็คือส่ง พระนางอะไรนะท้าวเทพกษัตรีนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ <laughs> ไม่แน่ใจค่ะ ก็คือจะส่งท้าวเทพกษัตรีนี่แหละที่จะให้ไปเป็น มเหสีนะคะ ของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ ตอนนั้นก็จะส่งไปเป็นมเหสีนะคะ ของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านั่นเอง แต่ถูกบุเรงนองนะคะ แย่งชิงไป มาต่อนะคะ อย่าตกใจนะคะ พอดีพายุเข้าค่ะ ไฟดับนะคะ ก็ กิ่งไม้หักนะคะ ร่มเจ้าที่ก็ปลิวออกไปนอกบ้านนู่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ สู่สถานการณ์ปกตินะคะ แต่ว่าไฟยังไม่มานะคะ ตอนนี้ก็คือที่เราเล่าค้างถึงตอนที่ สยามนะคะ ได้ส่ง สักครู่นะคะ ท้าวเทพกษัตรีนะคะ ให้ได้ไปเป็น มเหสีนะคะ ของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ แต่ก็ถูก พระเจ้าบุเรงนองนะคะ ได้แย่งชิงพระนางไปก่อนนะคะ ทางสยามนะคะ จึงได้ ให้ พระแก้วฟ้านะคะ ได้เป็นมเหสีแทนนะคะ ซึ่งพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ ก็ได้ ทรง นะคะ อภิเษกนะคะ ให้ เจ้าแก้วฟ้านะคะ หรือเจ้านางแก้วฟ้านะคะ ได้เป็นมเหสีนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ พระเจ้าบุเรงนองนะคะ ก็ได้โกรธแค้นนะคะ ประมาณว่า จะมาตีสยาม จะมาตีกรุงศรีอยุธยานะคะ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้าเนี่ย ก็จะออกมาช่วยล้านนานะคะ ช่วยสยาม ช่วยกรุงศรีทุกครั้งนะคะ อันนั้นก็เป็น ทำให้ได้รู้ถึง สัมพันธไมตรีนะคะ อันดีนะคะ ระหว่างพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ กับกรุงศรีอยุธยาของเรานะคะ ซึ่งได้มี การสร้างนะคะ พระธาตุนะคะ พระเจดีย์สีสองลักษณ์นะคะ ที่จังหวัดเลยนะคะ นั่นเป็นการยืนยันระหว่างสัมพันธภาพระหว่างอาณาจักร ไทยกับลาวนะคะ ถ้าย้อนกลับมาถึง พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ ซึ่งเราจะรู้จักพระนามของพระองค์อีกพระนามหนึ่งก็คือ เจ้าชนะสี่ทิศนะคะ คือผู้ชนะสี่ทิศนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีการยอมรับว่าพระองค์ทรงมีแสนยานุภาพนะคะ มีพระบารมีนะคะ ในการ ขยายอาณาจักรนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มี บุญญาธิการนะคะ เนื่องจากว่าพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยทรงรบ มายึด เพื่อที่จะมายึดลาวนะคะ หรือยึดอาณาจักรล้านช้างเนี่ย ถึงหลายครั้งนะคะ แม้กระทั่งตีกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1แตกไปแล้วนะคะ ก็ยังยึดอาณาจักร ลาวไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าส่งกองทัพมาแล้วนะคะ พระองค์ก็ทรงหนีนะคะ ออกจากหลวงพระบางนะคะ เพื่อไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่เวียงจันทน์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ พอที่จะรู้จักนะคะ มหาราชนะคะ มหาราชาของอาณาจักรล้านช้างนะคะ ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถนะคะ เป็นมหาราชนะคะ ในดวงใจของ ชาวลาวนะคะ ถึง2พระองค์แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเล่าถึง การที่ลาวนะคะ ถูก พวกฮ่อนะคะ หรือพวกไทยนะคะ พวกเมืองไลพวกฮ่อคือจีนฮ่อนะคะ หรือพวกเมืองไลเนี่ยได้มาลุกลานนะคะ แล้วก็ มาเผาทำลายนะคะ เชียงทองนะคะ เชียงทองก็คือ หลวงพระบางนะคะ ให้ย่อยยับ แตกสลายไปนะคะ อันนี้เราก็จะมาเล่าถึง ย้อนกลับไปในยุคพระเจ้าฟ้างุ้มนะคะ ที่พระองค์ได้ทรงนำพระพุทธศาสนาแบบกัมพูชาเข้ามาเผยแพร่นะคะ ในอาณาจักรล้านช้าง และได้ทรง สร้างพระพุทธรูปสำริดองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในลาวนะคะ อยู่ที่วัดมโนลมนะคะ อันนั้นเป็นพระพุทธรูปสำริดที่ใหญ่มาก แล้วก็ทรงคุณค่า แก่ประชาชนชาวลาวมากนะคะ แต่ก็ได้ถูกทำลายนะคะ ถูกตัดแขนตัดเศียรนะคะ จาก ชาวฮ่อที่ได้มาล่าอาณานิคมนะคะ ชาวฮ่อชาวเมืองไลนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะมาหาสมบัตินะคะ ที่ทางลาวนะคะ แต่ก็ น่าจะเท่าที่ทราบนะคะ ยึดครองอยู่นานนะคะ ก็มีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่ากันไปหลายเหล่าทัพเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นก็ ชาวฮ่อนะคะ หรือคนจีนนะคะ ที่เราทราบกันนะคะ ก็หลังจากที่พวกฮ่อนะคะ พวกเมืองไลนะคะ ได้มายึดอาณาจักรของลาวแล้วนะคะ ก็จะมี พวกราชวงศ์ฉิงนะคะ พวกแมนจูเนี่ยก็มายึด อีกรอบหนึ่งนะคะ ขึ้นมายึดอีกรอบหนึ่ง ตอนนั้น <coughs> พวกฮ่อนะคะก็ได้แตกก๊กแตกกลุ่มออกไปนะคะ ก็จะมีกลุ่มธงเหลืองธงดำธงแดงนะคะ ที่ก็ได้เป็นกลุ่มเป็นก๊กเป็นเหล่าไปนะคะ ต่อไปนี่คือว่าทางแมนจูนะคะ ก็ได้มายึดกลุ่มธงดำได้นะคะ อันนี้ก็คือพอได้ เขตปกครองของตัวเองแล้วเนี่ยทำให้กลุ่มธงเหลืองและก็ธงแดงเนี่ยยังไม่มีเขาเรียกว่า อาณาจักรหรือเขตแดนที่ตัวเองปกครองใช่ไหม งั้นก็เลยออกไล่ล่าปล้นสะดมนะคะ ตั้งแต่ หลวงพระบางนะคะ ลงไปถึงเวียงจันทน์นะคะ ไล่ปล้นสะดมนะคะ ไปถึงสยามนะคะ ไปทางหนองคายอุบลนะคะ 12 ปันนาไปทุกที่เลยคือ ปล้นสะดมอย่างเดียว ตอนนั้นก็เลยเดือดร้อนไปถึงสยามนะคะ อันนี้มันก็จะเกี่ยวพันไปถึง <coughs> เจ้าอนุวงศ์นะคะ เหมือนที่เราเคยได้ศึกษามานะคะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยมันจะไปเกี่ยวพันถึงรัชกาลที่ 5 เราเลยนะคะ เอาเริ่มตั้งแต่ ตอนที่กลุ่มธงเหลืองกับธงแดงก่อนนะคะ ไล่ปล้นสะดมไล่ล่าอาณานิคมลงไปจนถึงหนองคายนะคะ จนถึงอุบล ซึ่งถ้าเกิด ใครเคยติดตามเมย์นะคะ เมย์เคยไปที่เขมราฐนะคะ เมย์ไปเขมราฐแล้วเมย์ก็ไประลึกได้ถึงตอนยกทัพนะคะ ตั้งแต่ ตอน ย้อนกลับไปมันเยอะอะตั้งแต่กรุงอินทรปัตไหลลงมาสร้างเมือง อันนี้คือตั้งแต่ยุคโยนกนครนาคพันธ์อะไรไม่รู้เยอะมากมายนะคะ ขอตัดตรงนั้นออกไปก่อน แต่เกี่ยวพันตรงถึงที่ไปอุบลนะคะ หรือไปเขมราฐนะคะ ก็จะไป จำภาพเหตุการณ์ตรงที่เขา <coughs> ข้ามมาถึงหนองคายนะคะ ตอนนั้นนะคะ สยามนะคะ คือไทยเราเนี่ยก็ได้ให้การ ไปปราบกบฏจลาจลนะคะ ไปปราบกบฏที่ได้มาลุกรานแผ่นดินสยามนะคะ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น ปี 2416 นะคะ จะมีการปล้นสะดมแล้วก็ไล่ล่าอาณานิคมจนมาถึงแผ่นดินไทย แผ่นดินสยามนั่นเองนะคะ แล้วการปราบกบฏครั้งที่ 1 ของเราเนี่ยเริ่มเมื่อปี 2418 นะคะ แต่ครั้งที่ 1 นั้นเราไม่สำเร็จนะคะ แล้วเราส่ง จนถึงปี 2426 นะคะ เราส่งพระราชวรนุกูลนะคะ เข้าไปปราบกบฏฮ่อนะคะ แต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจากกลยุทธ์ของเราในการรบในครั้งนั้นยังเป็นแบบดั้งเดิมคือแบบโบราณนะคะ เขาอ่านเกมออก จึงทำให้พระราชวรนุกูลนะคะ ในครั้งนั้นถูกลอบยิงนะคะ เสียชีวิตนะคะตอนนั้นเราปราบกบฏไม่สำเร็จนะคะ จนถึง ปี 2428 นะคะ สยามเรา <coughs> ได้ส่งนะคะกรมหมื่นศิลปคมนะคะ ไปปกป้องดินแดนทางลาวใต้นะคะ แล้วส่งพันเอกจมื่นไวยวรนาถนะคะ หรือเจ้าสุรศักดิ์มนตรีนะคะ ไปปราบกบฏนะคะ ทางลาวเหนือนะคะ คือทางหลวงพระบางนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ สยามเรานะคะ ชนะนะคะ และสามารถปราบกบฏแล้วยึดเอาอาณาจักรล้านช้างนะคะ หรือลาวนะคะ กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของสยามเรานะคะ ตอนนั้น เจ้าสุรศักดิ์มนตรีนะคะ ได้ไปปราบ เจ้าเมืองไลนะคะ ที่ได้มายึดครองไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ได้ <coughs> ยึดเอาลูกชายนะคะ เจ้าเมืองไลกลับมาที่สยามหรือกรุงเทพด้วยนะคะ ก็จะมีเจ้าคำล่า เจ้าคำสาม เจ้าคำเปียงนะคะ ซึ่งเป็น ลูกนะคะของทางเมืองไลนะคะ กลับมาที่กรุงเทพอันนั้นก็สร้างความโกรธเคืองนะคะ ให้กับทางเมืองไลนะคะ แล้วพยายามจะมาแย่งชิงนะคะ จะมาชิงตัวลูกชายเนี่ยไปหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จนะคะ แล้วเมื่อปี 2430 นะคะ สยามเราจึง ได้อาณาจักรล้านช้างนะคะ หรือได้ลาวเนี่ยกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองนะคะของสยามนั่นเองนะคะ จึงถือว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นการปราบกบฏจีนฮ่อและเมืองไลได้สำเร็จนะคะ ส่วนตอนนั้นนะคะ กษัตริย์ที่ปกครองอยู่ทางเมืองลาวนะคะ ก็คือเจ้าอุ่นคำนะคะ เจ้าอุ่นคำ ก็ในขณะนั้นนะคะ เจ้าอุ่นคำนะคะ ได้เป็นกษัตริย์นะคะของทางลาวนะคะ แล้ว ต่อไปเนี่ยก็ยังถูกเจ้าเมืองไลนะคะ ไล่ เขาเรียกว่าเผาหอคำเหมือนกับว่าเหมือนมาล้างแค้นอะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เราไม่ได้อยู่ในดินแดนของเราแล้วนะคะ ก็คือเรากลับสยามกันหมดแล้ว ก็เลยไม่มีหน่วยทัพ ไม่มีกองทัพของสยามเนี่ยที่คอยปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือทางกษัตริย์เมืองลาวอยู่นะคะ ทำให้เจ้าอุ่นคำเนี่ยต้องหนีตายคือลี้ภัยนะคะ หนีมาทางแม่น้ำโขงนะคะทำให้อำมาตย์ทหารถูกฆ่าตายนะคะ แต่ว่าท่านก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากรัชกาลที่5นะคะ ตอนนั้นก็คือรัชกาลที่5นะคะ ก็ได้ ช่วยเหลือเจ้าอุ่นคำนะคะ ก็คือการให้เครื่องราชนะคะ ให้เงินทองนะคะ ได้เข้าไป สร้างบ้านแปลงเมืองนะคะ ก็คือกลับไปเมืองลาวนะคะตอนนั้นก็ไปช่วยเจ้าอุ่นคำนะคะ ตอนที่เจ้าอุ่นคำหนีกลับมาอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ยังได้ทรงเป็นกษัตริย์เมืองลาวอยู่นะคะ แต่ต่อมาเนี่ยค่ะ <coughs> ก็เมย์คิดว่าเจ้าอุ่นคำน่าจะถูกฝรั่งเศสหลอกใช้อีกทีนึงนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจลองไปหาประวัติศาสตร์เอาเอง แต่เอาตามความรู้สึกคือเซนส์ตัวเองนะคะ ก็คือว่าเจ้าอุ่นคำอ่ะถูกฝรั่งเศสหลอกใช้อีกทีนึงนะคะ ซึ่งตอนนั้นองค์ในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรานะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเจ้าอุ่นคำเนี่ยอ่อนแอไปนะคะ ไม่เหมาะที่จะเป็นกษัตริย์ของทางลาวอีกนะคะ และเนื่องจากว่ามีใจเอ็นเอียงนะคะ ไปทางฝรั่งเศสนะคะ ก็เลย ให้อำมาตย์นะคะ ให้อำมาตย์ของ แต่งตั้งนะคะ เจ้าคำสุขนะคะ ขอโทษนะคะ เป็นอุปราชนะคะ ให้เจ้าคำสุขที่เป็นอุปราชนะคะ ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของเมืองลาวนะคะ แทนเจ้าอุ่นคำนั่นเองนะคะ แต่ว่า ก็ ลาวก็อยู่ภายใต้อาณาของสยามได้ไม่นานนะคะ ในปี 2447 นะคะ สยามคือไทยเราก็ได้เสีย ดินแดนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ให้กับฝรั่งเศสไปนะคะ ตามสนธิสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ ซึ่งจะขอย้อนกลับไปที่เล่าที่ผ่านมานิดนึงนะคะ ก็คือว่ามเหสี เกิดพระธิดานะคะมาที่บุเรงนองแย่งชิงไปนะคะ ก็คือ พระเทพกษัตรีนะคะ ไม่ใช่ท้าวเทพกษัตรีนะคะ ขอขมานะคะ ไม่พูดผิด แล้วก็ส่วน วัดนะคะ วัดเดียวนะคะ ในลาวนะคะ ที่ไม่ถูกเผา นะคะ ก็คือวัดเชียงทองนะคะ ที่ไม่ถูกพวกฮ่อพวกไรเผานะคะ คือวัดเชียงทอง เนื่องจากว่ามีคนจีนนะคะ ได้บวชนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ และได้อยู่ที่วัดเชียงทองนะคะ แล้วก็ได้ขอร้องไว้นะคะ วัดเชียงทองจึงไม่ถูกเผา ซึ่งเมย์ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ เขาได้บันทึกในประวัติศาสตร์ไว้ไหมนะคะ แต่ว่า เท่าที่เมย์ได้ไปที่ลาวนะคะ เมย์ได้ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ถูกล่ามโซ่ไว้นะคะ อยู่ที่ วัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งไม่พลาดพิงนะว่าอยู่ตรงไหนยังไงอะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราว <coughs> เกี่ยวกับที่เมย์ไปลาวเหนือนะคะ ไม่เล่าลาวใต้นะคะ ลาวใต้ไปมาแล้ว อันนี้ก็คือไปลาวเหนือ คือไปหลวงพระบางนะ คือหลวงพระบางเนี่ยคือตั้งใจก็คือไปทำบุญไปส่งบุญให้พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้านะคะ แล้วก็ไปทำภารกิจของตัวเองนะคะ คือจะไป กราบรอยพระบาทของพระพุทธเจ้านะคะ ที่ลุ่มน้ำโขงด้วยนะคะ แล้วก็ไปส่งบุญนะคะ ให้ปู่ศรีสัตนาคราชนะคะ ไปเมืองเก่าของศรีสัตนาคนหุดนะคะ ซึ่งมีความเกี่ยวพันนะคะ ร้อยเรียงกันมาเนี่ย คือเล่าไม่จบนะคะ เดี๋ยว ในคลิปนี้นะคะ เมย์ก็จะขอจบไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เมย์ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับว่าไปที่หลวงพระบางนะคะ ไปยังไงบ้าง แล้วไปเจออะไรบ้างนะคะ แต่คลิปนี้นะคะเป็นการทบทวนนะคะ เกี่ยวกับอาณาจักรล้านช้างนะคะ ซึ่งไม่ได้ศึกษามานะคะ ถูกผิดอย่างไรก็กราบขอขมานะคะ แล้วช่วยชี้แนะได้ค่ะ พอดีวันนี้นะคะที่จะต้องอ่านจนจบเลยนะคะ เพราะว่าฟีลลิ่งมันมาแบบนี้ ก็เลยไฟดับนะคะ แต่ช่างมันเอาให้มันจบในเรื่องของอาณาจักรล้านช้างแบบสั้นๆง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ ต่อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ